ถึงแล้วธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ชื่อไปกราบหลวงปู่ข้างในก่อน ไปกราบหลวงปู่กันก่อน นั้นหลวงปู่ศิลาอยู่ตรงโน้นอีก รูปเหมือนหลวงปู่อีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงปู่ก่อน หลวงปู่ด้วย แต่ตอนนี้เราไปตรงนี้ก่อน
ระวังไปขึ้นเขาข้ามม่วงนะมันสั้น
สวยมาก คนมากราบเยอะ เดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงปู่ศิลากันนะคะ สวยไหมคะ รอบวัดสวยๆ